อาหารส้มตำยำเจ๊เล็กครับ แมงดาครึ่งตัว ตอนนี้ต้องวิ่งยำแล้วครับตอนนี้ครับ นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะชำนาญการพิเศษนะ
แล้วที่นั่งคอยตรงนู้นคุณอะไรช่วยบอกแม่ ร้านพี่อ้อยอ่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่ๆนี่อาจจะทำไม่ได้แบบนี้นะครับ
น่ะเนี่ยคุณอีทหรือเปล่า เดี๋ยวคุณลุงแล้วไปคุณอีท
ครับ
คุณโจเข้าใจหนูไหมว่าหนูต้องคึกคืนเพราะอะไรไหมหนูไปนัดเวลาเปียะนะพี่
ต้องเป๊ะ
บินเหมือนบินคุณแหววเนี่ยนัดเวลาไว้เปียะเราไปผิดพลาดเวลาไม่ได้พอเราผิดพลาดเรื่องเวลาความน่าเชื่อถือของเรามันก็ไม่มี
ครับ
แล้วบางทีเผื่อพี่เขามีธุระเขาต้องไปรับไปเอาของอะไรต่ออีกหลายที่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
น่าช่วยบอกแม่มาแม่จะให้หนาคิดตังค์ บ้านคุณรัฐ น่าก็ไม่ใช่ลูกของคุณแม่ อันที่หิ้วลูกคุยมากับคุณแม่ก่อน
อันนี้ก็โต๊ะเดิมใช่ไหมครับ
นั่นแหละค่ะนะ
เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟ
อย่า แมงดาครึ่งตัว โจเสิร์ฟเหรอ
มา
ได้ หนูซื้อมาเอาใจลูกค้าอะไร ไป ขอบพระคุณนะคะคุณโจนะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
น้อยหน่าดูเด็กเสิร์ฟ
<laughs>
เหลือโคกเดียวแล้วคุณลุง
ยำแมงดาครึ่งตัวจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับโอ้โหสั่งกันเพียบเลยนะฮะ
อ้าวของนั่นหมดแล้ว ของหมดแล้วค่ะ400อ่ะ
<laughs> อ๋อ
ของบ้านนี้อีกแหละ
เมนูเดียว400
อ่าฮะ
โอ้โหชุดใหญ่ ต้องใช้จานขนาดไหนเนี่ย
กลมสิคะ
อ๋อจานกลม
แบบของคุณต่อนครปฐมอะนะคะ
จัดไป
ดีอะสอง เดี๋ยว เดี๋ยวนะลูกนะเดี๋ยวให้แม่เสิร์ฟตรงนี้เสร็จก่อนแล้วพอทำคุณลุงแล้วค่อยบอกแม่
ทำไปทะเลาะกันไปบ้างอะไรกันไปบ้างอย่างนี้แหละครับ <laughs> มันต้องชัดเจนนะเจ๊เล็กเขาบอกว่าเพราะว่า
ไม่ เพราะคนเราอะนะคะทะเลาะเพื่อปรับความเข้าใจกันไม่ได้ทะเลาะเพื่อตีกัน
ใช่ ไม่ปกติก็เป็นการพูดคุยอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่า
ไม่เราต้องสายโหดเพื่อความชัดเจน
เพื่อความชัดเจน เราจะได้เป๊ะๆแล้วก็ไม่ผิดพลาด
เหมือนเวลาเราเจอคุณโจเราเรียกสวัสดีไม่ได้ยินเราก็บอกสวัสดีค่ะคุณโจ นะเราก็บอก
เบิร์ดกระโหลกไปทีนึง
<laughs> ทำเป็นหูตึง
<laughs>
มาลุยต่อ มันต้องทำงานสติมาปัญญาเกิดนะคุณ นะ แฟนคลับก็ต้องเข้าใจเจ๊เล็กนะคะ
ครับ อุ้ย อันนี้จะขั้นเทพออกได้เลยนะ
มาลูกต้องดูซ้ายดูขวา เชื่อแม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องหักข้างนะ เราไม่ค่อยอะไรหรอกเราก็กลัวคนมาเหมาเราเหมือนกันนะคะ
ครับ
ยาวยาวเลยค่ะ คุณโจเกิดได้ภาพเด็กหมดถอยหลังไปกับหงายท้อง
<laughs> ตอนนี้ใกล้หมดเวลารถแล้วนะครับ ต่อไปก็เขาจะเข้าได้เป็นเวลานะครับ ถ้าเกิด ร้านค้าเต็มแล้วเนี่ย ก็คือไม่สามารถนำรถเข้ามาได้นะ อันนี้เป็นรถพ่อค้าแม่ค้าเองนะครับ นี่ดู 400 จานนี้
น่า น่าเอ้ยเดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟแล้วนะลูกนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวมี ในนี้มีแซลมอนนะคะคุณโจ
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยถาดเนี้ย400นะ
ถ่ายผมไปเสิร์ฟเอง
ได้
แวบอู้ยช่ำๆ เมนูนี้
ถูกใจไหม
ฉ่ำมาก
เสร็จแล้วอะ
มา ผมว่าคุ้มเลยเนี่ย400 เนี่ย
ถูกขายของ
สุดๆอ่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
โอ้ครับครับนี่ฮะไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
ไม่น่า
ได้หกล้มนะฮะ
แต่คุณลุงแล้วก็ค่อยมาคุยกับแม่
เอาไปเสิร์ฟนะครับ ถ่ายไปด้วยเสิร์ฟไปด้วยนะฮะ <laughs> อ้าวกินกันหมดไหมเนี่ย <laughs> จะกิน
คุณโจทุกวันเลยนะเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณครับ FC นะฮะ เอ๊ะ เราไม่ไปแล้วจ้า ไม่ไปแล้วจ้า น้อยหนาตามมานะฮะ
ไหน30พอ30แล้วไอเนี้ยน้อยนา คุณการ์ตูนอยู่ที่ใดเอาตัวมาได้ไหมคุยรสชาติ เอาได้มาเลยเอาตัวมาแล้วก็เดี๋ยวบอกคุณอีทว่าเดี๋ยวจะเสียบต่อให้แล้วนะ บอกคุณอีทว่าไม่เกินอีก20 นาทีเดี๋ยวจะเอาใจนะคะ
โอ้โห คือยังไงมันต้องรอจริงๆนะมันไม่สามารถทำได้ครั้งเดียวแบบพร้อมกันได้เนาะ
รอ คุณก็
ต่างคนต่างเมนูนะมันคนละเมนูกันอ่ะ
ใช่ แต่ ก็คล้ายๆผัดคนละครกกับผัดคนละกระทะอ่ะ
อืมใช่ใช่
บางทีคุณมาทั้งหมดไหมคะบังคับให้คุณทานผัดกะเพราทั้งหมด10 ท่านคุณจะไปอุดหนุนเหรอคะ
ใช
อี่กคนก็ต้องอยากผัดไทยผัดอะไรผัดยังไง
หลากหลายหลากหลายเพราะฉะนั้นจะไม่ต้องรอนะครับนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
นี่ขนาดบัตรเร่งที่สุดแล้วนะครับ
นี่เสร็จแล้วปะ อันนี้ให้คุณลุงไปคุณลุงคะขอบพระคุณนะคะ คุณการ์ตูนมาเจ๊เล็กจะรับเงินคุณการ์ตูนต่อ <laughs> เออ โอ้โหคุณโจโดน
ไข่แมงดา
แล้วเราไม่ขี้เหนียวเนี่ย ลุยนะ
เอาเลยครับ
ใครจะเปิดเพลงเปิดไปเลยใช่ไหมผมไม่สนละ
เปิดไปเลยเปิดไปเลย เดี๋ยวเราพูดกบเกลื่อนเอา
โอ้โหโดน ไอ้นาดูจานแล้ว
น้ำนาอยู่ไหนเอ่ยโอ้โน่น
เนี่ย ลูกจ๋าดูจานเสิร์ฟยัง คุณโจมาแล้ว
อันนี้คือหนึ่งตัวหรือครึ่งตัว
สามไข่
สามไข่
สามไข่แค่300
สามไข่300
อ่ะฮะ
ไข่ละ100
จ้ะ
เป็นชุดแรกเป็นชุดแรก จานช้อนพร้อมแล้ว
เรียบร้อยอาวุธครบมือ
โอเค เนี่ยมันต้องประดิษฐ์ประดอยเนาะใช้โน่นนิดนี่หน่อย
เนี่ย ไม่มันใช้แล้วมันรีบจับเนี่ยมันวันนี้มันหั่นของไม่ทันคุณโจก็รู้อยู่
โอ้ขนาดเตรียมของตั้งแต่เช้านะ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กคุณโจ
ไม่ใช่เรื่องเล็กอาชีพแม่ค้านี่ผมเห็นแล้วโอ้โห
และยิ่งมันเป็นความที่เราจะคงคุณภาพไว้เนี่ยนะ
ใช
ไม่ใช่เรื่องเล็ก
่
ลุยนะมานี่มานี่ ไปนะ
ครับ
โอ้โหโดน
สามไข่
อือหือ
สามไข่สามไข่
เดี๋ยวนะ
นี่
เดี๋ยวยังไม่เสร็จคุณโจอยู่อย่างนี้ละหนึ่งไข่อะมันมีเศษมันให้ลูกค้าไปหมดเลย
อันนี้หนึ่งไข่
นะ
สองไข่ เขาจะกินกันหมดไหมนั่นอ่ะโอ้โต๊ะใหม่โต๊ะใหม่โต๊ะนู้นจบแล้วใช่ไหม
โต๊ะใหม่ จ้า
สองไข่สามไข่
เนี่ย
โอ้โหล่วงล่วง สามไข่
เนี่ยมันให้ไปเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนะ
อืม ป้าป้าป้า
เนี่ย300 บาทคุณโจ
อืม ไม่นานเหนื่อย
ไปอีกป่ะ ใครไปเสิร์ฟ
มาผมเอง
เหรอ เออ
รับประกันไม่ร่วง
ถ้าล่วงเดี๋ยวก็ค่อยเคลียร์กัน
นอกจากห้อง ค่อยเคลียร์กัน
<laughs> ขอบพระคุณนะคะ
โอ้โหครับครับ อ่ะโต๊ะใหม่นะด้านนี้นะ
จ้า
สามไข่ครับ สวัสดีครับของที่สั่งได้แล้วครับโต๊ะไหนครับ3ไข่
อ๋อตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะ
ขอบคุณครับ
ครับ อ๋อคนละโต๊ะกับเจ้านู้นใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อคนละโต๊ะกัน
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
พี่โทรมาหาน้องน้อยหน้าเมื่อกี้ แต่ว่ายังไม่ได้สั่งไว้ ใช่ก็น้องน้อยหน้าบอก6
<laughs>
โมงเลยพี่ค่อยสั่ง
นั่นค่ะ
เดี๋ยวพี่มาแล้วพี่สั่ง
ได้ได้ได้หรือว่าจะสั่งไว้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อของ เผื่อของถึงไม่ถึงแต่ว่าหรือจะมาสั่ง6 โมงก็ได้
เดี๋ยวสั่งไว้เลย
ได้นะคะนะ
สั่งไว้เขียนเบอร์โทรไว้โอเค
วันนี้มีแมงดาใช่ไหม
มีลูกนะแต่ของทุกอย่างพยายามเน้นว่าให้สั่งไว้เลยลูกเดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวลูก ไม่ได้ทานง่าย
เอายำรวมละกัน
ค่ะลูกบอกน้องนะลูก
เอา แมงดาจะใส่แมงดาก้ามปู
กล้ามปูหมด
หมดเอากุ้งก็ได้กุ้งสุก
ใช่ค่ะ กุ้งสุกไม่แน่ใจว่ามีเปล่า นะหนู
มีอะไรไหม
แต่มีโอกาสถึงแต่หนูจะต้องแจ้งให้ฟังก่อนนะคะ
อ่าได้
เราไม่มีอะไร
เอาอะไร
กินซีฟู้ดคุณโจ
ไข่ปู
อ๋อของโต๊ะไหนครับ
ไข่ปู
โต๊ะนั้นแหละที่เสิร์ฟเมื่อกี้สามไข่อ่ะ ไข่ปูไม่รู้ถึงเปล่าจริงนะคะ
มาเขามาคนเดียว
แน่หนูนั่นแหละแต่ว่าอย่างอื่นถ้าเอ่ยมาหนูยังรู้อีกนะ เดี๋ยวนะ หนูอยากเอาใจนะเชื่อหนูเถอะค่ะนะ นาถาดใหญ่มาอีกสิลูกจัดถาด
ถาดใหญ่ถาดใหญ่
ทะเลสุกอะ
ไม่น่าเหนื่อยไหมครับวันนี้สัมภาษณ์หน่อยดิโอ้สุดๆ <laughs> นี่ยืนถ่ายกันนี่หลายคลิปเลยเนี่ยวันเดียวเนี่ยครับ
นะมาเถอะหนูไม่ใช่อะไรหรอก
ดูกันยาวๆนะเพราะว่าเป็นเมนูที่ว่าออกแบบรัวๆนะฮะ
เพราะหนูรับผิดเยอะก็เหมือนหนูรับปากข้างหน้าไว้ใช่ไหมคะนะ
คิดว่าใครที่ชอบดู เมนูแปลกๆใหม่ๆเมนูใหญ่ๆนะฮะมาวันนี้ครับจัดเต็มนะครับสำหรับร้านส้มตำยำเจ๊เล็ก ส้มตำยำสามครกอ่าวประจวบนะฮะ กับช่อง SunitJo Travel YouTube ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนะฮะกรุณากดติดตามนะครับกด Subscribe นะฮะ ให้ช่องด้วยนะครับ อันนี้คือเมนู
ทะเลสุกคุณโจ
ทะเลสุกนะครับ
จ้ะ
ถ้าเป็นราคาก็คือ
มาพูดมาฮะ แม่รู้แม่รู้
ทะเลสุก
น้อยนาจะพูดอะไรพูดมาเร็ว
ปูม้าเมืองไทย
ปูม้าหมึก
ตาม
แม่รู้ทุกอย่าง ปูม้าหมึกไข่190
แมงดาครึ่งตัวบวกหมึกไข่300มั้ง
ที่แน่นอนถามราคาบ่อยๆนี่คือเพื่อความชัดเจนแต่บางทีพอราคามันบางทีมันอาจจะปรับเปลี่ยนไปได้ตามของนะฮะของเล็กของใหญ่อะไรอย่างนี้ฮะก็ต้องถาม
ก็หมึกไข่ 120นะแคลก็
เจ๊เล็กนะฮะน้านาน้องนานาก็ต้องถามเจ๊เล็กนะว่า
190 น้อยนา
ราคาเท่าไหร่นะครับ
กุ้งสดหมึกไข่
กุ้งสด ก็นะ หมึกไข่นะตั้งไว้120กุ้งสดจะคิดไป5เป็น107นะ เดี๋ยวจะเอาหอย
ทะเลสุกทะเลสุก
ใช่ค่ะ
ปูม้ากระซ้ำปูหมึกไข่
ใช่ลูก
หมดแล้วเดี๋ยวมีที่เหลือนะเขียนไปแล้ว
นาดูแลเลยนะ แม่เนี่ยนะต้องคนดีแม่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีเท่าไหร่แม่ต้องเป็นคนบ้าลูก
<laughs>
ถึงจะได้ทำอะไรได้หลายอย่างคุณโจต้องเข้าใจหนูแล้วนะ
อ๋อ ครับ สรุปว่าไม่ใช่คนดี
ไม่ใช่คนดีเป็นคนบ้านะคะ
คนบ้า <laughs> โอ้โห ดูกุ้งซะก่อน
เซตนี้200
อ๋อ200เอง
โอ้200นี่โดนที่สุดละ
โอ้ใส่ถาดใหญ่ด้วย มาจะเสิร์ฟเอง
มา พี่จ๋าลูกส่งลูกเดินถือน้ำจิ้มไปให้คุณพี่โจ
โอเคครับ
นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่โจไม่เสิร์ฟให้จะหนาว
เสิร์ฟได้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เดี๋ยวจะไปคู่น้ำจิ้ม
จิ้มไปทีหลังหรือวางใส่กันได้ไหม น่าเกลียดไหม
ไม่น่าเกลียด
นั่นแหละ ได้อยู่ โอ้มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะ ดึงขนออก
ว้าว นะครับ
โจขอบพระคุณค่ะ
โต๊ะเดิมนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เนี่ยพี่ผู้ชายอะไรค่ะ
ครับ
น้อยหนาลูกฟังแม่นะ
มาลุ้นกันว่าจะกินหมดหรือเปล่านะฮะ ที่สั่งมาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
กินหมดไหมครับเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
กี่คนนะ
มาคนเดียวครับ
คนเดียวด้วยจัดไป <laughs> ยอดครับ
ไม่หมดเดี๋ยวห่อครับ
ให้หมดนะห่อได้เนาะ
ครับ
ครับ
รับออเดอร์อยู่ยาวเหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ออเดอร์ประมาณ6:30ค่ะพี่ขอโทษนะคะ
น้อยนา
แค่ฟังนะก่อนเพื่อฝันแน่นอน แซลมอนกุ้งสด
เจ้าเดียวเหรอ
อันนั้นที่ว่าหิ้วไปอยุธยา
อ๋อ2,000 กว่า
แล้วก็ที่ทานมา800ก็โอนเงินมาแล้วอะ
วันนี้ วันนี้เจอแต่เมนูใหญ่ๆนะฮะ
จ้ะแต่ของยังมีลูกนะ โอ้
ส่วนใหญ่ก็มาแล้วก็ต้องออกกลับไปเพราะว่า <laughs> เจอคิว6:30นะตอนนี้
ค่ะแล้วใครอยากเข้าใจว่าเจ๊เล็กเนี่ยนะ เอาที่โทรหมดไม่ยอมสลับหน้าร้านไม่ใช่นะคะ เจ๊เล็กนะเอาใจถึงที่สุดนี่หน้าร้านก็มีนะคะแล้วก็ทั้งขาจรค่ะประจำ
ใช่ สลับกันไป
ยิ่งขาประจำมาเจ๊เล็กจะบอกคุณให้นะคะ
ครับ
ขาประจำเจ๊เล็กจะทราบดีเลยค่ะว่าจะได้ทานวันไหน ถ้าจะทานนึกคึ้มๆอยากต้องทานวันนี้ต้องโทรมาแต่หัววัน
ครับ
นะ
ถ้าไม่มีเบอร์โทรเขา search เข้าไปได้ที่
ค่ะSunitJo Travel
SunitJo Travel YouTube ครับ
โจเนี่ย
ครับ
ผลไม้รวม40 บาท
อ๋อนี่เมนูของถูกก็ยังมี
นะถึงจะ40ก็
40 บาทโชว์
ไม่ขี้เหร่ นะหรือขี้เหร่ก็ไม่รู้คนทำ
<laughs>
<laughs> น้อยหน่าไปนะ
โต๊ะไหนอ่ะโต๊ะไหน
เจ้าเดียวกัน
โอ้โหนี่เขาตั้งใจมากินจริงๆนะ
ตั้งใจค่ะอันนี้คือ หนูจะบอกให้นะคะร้านหนูไม่ได้มีบุคคล ที่ว่าไม่ได้รักแบบ ของหนูน่ะจะเป็นทรง FC รักมั่นคง
อืม
ตั้งใจนั่งมาเพื่อกินกินแล้วก็ตั้งใจนั่งกลับ
อืม
จริง
มาโดยตรงเลยเนาะ
ๆคุณคิดอย่างนี้สิคะถ้าคุณเป็น
ครับ
FC เจ๊เล็กหรือไม่ใช่ FC ถ้าคุณเดินทางกลับเนี่ยเจ๊เล็กพูดคำเดียวเลยค่ะ
อืม
คุณไม่ต้องไปหาน้ำแข็งที่ไหนเดี๋ยวเจ๊เล็กดูแลน้ำแข็งให้คุณโจก็สบายใจใช่ไหม
ครับ ครับ
เนี่ยเหมือนอันนี้100 เดียวน่ะ เดี๋ยวจะน้ำแข็งแยกให้พอเป็นปลาร้าเนี่ยเจ๊เล็กจะแยกเนื้อ
อืม
ยิ่งเดินทางมันยิ่งเค็มนะคุณโจ
ครับ
เนี่ยทะเลสุก
แต่คนทำไม่เค็มนะฮะ
ไม่เค็มละค่ะอ๋อวันนี้ว่าจะให้แมงดาไปกินทั้ง5 ตัวเลยไม่ให้
ไม่ให้เลยอดเลย <laughs> ไม่น่าปากพาจนเลย
ชาวบ้านเล็กปากดี
<laughs> ปากดี
นะใครเป็นแฟนคลับที่ว่าชอบเห็นเจ๊เล็กกับคุณโจบู๊กัน
อ๋อ ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะวางหมัดวางมวยอะไรนะคะ
<laughs>
คุณโจเชื่อนะแกะหอยแครงแกะไม่ทันนะ
อันนี้แยก จริงเหรอ
โอ้โหจะบ้าตาย
เขาใครมีแบบรับแกะหอยแครงเหรอ
ไม่หรอกเราเอาแค่ไหนมันแค่นั้นแหละ
ที่ร้าน อืม
เชื่อเถอะ บ้า
<laughs>
ทำงาน
วิ่งรอบร้านเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
บางท่านเดินมาถามว่าเจ๊เล็กมีแฟนยังบอกอ๋อมีสามี2 คนค่ะ
<laughs>
หนูถามว่าทำไมเหรอคะเขาบอกจะว่าจะเอาไปเป็นคนรับใช้ฝาบ้านเขาบอกงี้
อ่า นี่ครับ
หนูบอกว่าถ้าได้ไปเดี๋ยวมันถูเถอหลังคาเลี่ยมแล้วนะคะมันบ้า
อ่าครับ
มาเสร็จแล้วลูกค่ะเจ้านี้คุณโจเดี๋ยวมีเจ้าใหญ่อีกเดี๋ยวจะดูให้
อ๋อครับครับ
มีทานที่นี่มีอีกนะ
ครับ